เด็กๆช่วยตัวหน่อยลูก นะตัวเมียเป็นพันธุ์เท็กเซลนะครับ เป็นพันธุ์เท็กเซลขนยาวนะครับ ตัวผู้เป็นแกสบี้อเมริกันช็อตแฮร์นะครับ ข้างๆเป็นอย่างนี้ สีสวยมากเลย อย่ากัดกระดาษลูกอย่ากัดกระดาษ โอเค เป็นลายเสือนะน้องเป็นลายเสือนะครับ เป็นลายเสือ นี่เป็นตัวผู้ตัวผู้ โอเค เด็กๆนะครับ เป็นอเมริกันช็อตแฮร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียอันนี้เป็นตัวผู้นะครับ โอเค นะฮะ ตัวใหญ่นะครับทั้งคู่เลย ไซส์พอๆกันนะครับไซส์พอๆกัน